สวัสดีนะคะ ช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ วันนี้ก็มาไลฟ์สดขึ้นมาไลฟ์นะคะ มาถ่ายวิดีโอนะคะ ขึ้นบ้านใหม่ บ้านคุณยายสมใจนะคะ พังน้องขวัญก็มานะคะ พังน้องขวัญก็มา นี่นะคะ มาดูบรรยากาศ บ้านยายสมใจกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีเรียกขวัญนะคะ สู่ขวัญขึ้นบ้านใหม่ของคุณยายสมใจนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณยายบัวลอยนะคะ ย้อนแสง นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพิธีนะคะ เป็นพิธี ขึ้นบ้านใหม่ เรียกขวัญอยู่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังกินโต๊ะจีนช้างอยู่นะคะ กินโต๊ะจีนช้างอยู่ วันนี้ก็เพื่อนก็10 กว่าตัวนะคะ วันนี้ มาร่วมงาน10 กว่าเชือกนะคะ10 กว่าเชือก แม่ควานอาจจะพูดผิดพูด ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ต้องขออภัย ท่านผู้ชมด้วยนะคะ นี่นะคะ น้องขวัญก็อยู่ด้านนั้นนะคะน้องขวัญกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ บ้านของคุณยายสมใจนะคะ นี่นะคะ บ้านคุณยายสมใจนะคะ บ้านคุณยายสมใจนะคะ น้องแอร์น้องขวัญ น้องสร้อยเพชร คุณยายบัวลอย น้องเอื้องหลวงก็มานะคะ น้องขวัญอยู่ตรง เบียด น้องขวัญนะคะ กินโต๊ะจีนช้างอยู่นะคะ กินโต๊ะจีนช้างอยู่ ไปดูข้างใน บรรยากาศที่บ้านของน้องคุณยายสมใจนะคะ
เองดู ให้เองนั่งตักพี่กับ
นอนหลับหรือเปล่าคุณยายบัวลอย
เล่นเกม
ควันเขียวก็มานะคะควันเขียวก็มา ร่วมงานนะคะ ขอขอบคุณนะคะ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่ะ